ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานอู่ช่างโก้เช่นเคยเนาะ วันนี้ออกมาแต่งรถข้างนอกครับ รับปากแกมาเดือนสองเดือนแล้วครับ ไม่ได้มา ไปจะเกี่ยวข้าวพอดีฝนตก อากาศก็ดีครับ ฝนตกดีซะเหลือเกิน สั่งหนาวแล้ว อันนี้ก็สเต็ปตามงบครับ จบตามเงิน ที่ขาดไม่ได้ก็คอซิ่งคอโล่งครับ ฝาตู้ไม่ได้แต่งอะไรมากครับ ยกนิดหน่อย ตามสเต็ปทั่วไปแล้วนี่ครับ ก็เสริมปลายเกลียวครับ ช่างติ๊กกำลังต่อไป อย่าเพิ่งตินะ เขายังไม่ได้แต่ง <laughs> ว่าทำไมบางคนว่าทำไมมันฉิดสปายว่าเขายังไม่เสร็จเลยครับ แล้วเขาตัดออก ก็คือขาดไม่ได้ครับ ชุดคอโล่ง ยังไม่ได้ทำครับ เดี๋ยวเหลือยกคอลงมาทำฝาตู้เสร็จก่อน จะยกคอลงมาทำชุดคอโล่งเสร็จครับ ส่งงาน อยู่ที่บ้านอะไรนะพี่บ้านนี่
บ้านหนองหญ้าลังกา อำเภอนาโพ
โอ้ บ้านว่ายากๆ เนาะ น้องอะไรนะ
บ้านหนองหญ้าลังกา อำเภอนาโพ
หนองหญ้าลังกา ตำบล
ตำบลนาโพ
ตำบลนาโพ อำเภอนาโพเนาะ
จังหวัดเลย สารคาม
หืม
บุรีรัมย์
ขึ้นบุรีรัมย์ ยังขึ้นเขตบุรีรัมย์เนาะ แต่มันแหย่มาทางนี้เนาะ
แม่นครับ เหนือสุดบุรีรัมย์
ดูเพิ่นบอกว่าเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงไม่เปิดกินเหล้านั่นนี่ <laughs> ดูตู้เบสก็ว่าครับ เครื่องเสียงเปิดกินเหล้า ไม่ธรรมดา ออกได้กี่ปีแล้วครับคันนี้ ปีเดียว
ปีที่สองนี่แหละ
ปีที่สองครับ ปีแรกเพิ่นบอกว่าพัน ปีนี้อยากลองครับ เขาว่าคอซิ่งมันมาแรง คือขาดไม่ได้ ที่อยากให้ทำ แนะนำลูกค้าทุกคนครับ คือคอซิ่งคอโล่งนี่แหละครับ คือผมก็คิดว่าทำแล้วมันจบเนาะ ที่ทำไปทุกคันมันไม่เคยมีปัญหาครับ อะไร มีชุดตัวคอครับ คอมันจะกว้างกว่าเก่า รับประกันครับ ทุกผลงาน ถ้าไม่ดีให้โทรไปบอกเลย ตรงที่ผมทำ ไม่มีปล่อยปละละเลยงานที่ทำครับ ถ้าทำคอโล่งละพันคอโทรไปบอกเลยครับ โทรปุ๊บมาปั๊บแหละ <laughs> ใครทำกับผมเขาจะรู้ครับ หรือใครติดตามผมเขาจะรู้ เราไม่ใช่ว่าทำเอาแค่เงินอย่างเดียวเนาะ เขาเสียเงินเขาอยากได้ของที่ดีครับ ถ้าเสียเงินไปแล้วได้ของไม่ดีมันก็ยังว่าแหล้วเนาะ คนจ่ายเงินก็เสียอารมณ์น่ะ ไม่มีใครหรอกอยากเสียเงินแล้วไม่ได้ของ เสียเงินไปแล้วได้เหมือนเดิม เสียเงินไปแล้วได้เดิมๆ ครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวเนาะ ฝากติดตามคลิปที่ว่าลูกค้าบอกให้รีวิวคอโล่งเนาะ คอซิ่งคอโล่งครับ เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปครับ ตอนเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมมาถ่ายดูอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับผม